ถ้าว่าต่างคนต่างตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติแก้ไขแปลงตัวเองในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะทั่วประเทศไทยเรานี้สำหรับผู้เป็นชาวพุทธนะ อืมแล้วจะเบาขึ้นเรื่อยๆเบากว่ายกพระไตรปิฎก กองทุกข์เบาในหัวใจของโลกชาวพุทธเรา จะเบาครอบครัวเจ้าเรือนจะเบาจากตัวเองแต่ละคนละคนเบาด้วยการประพฤติตามศีลตามธรรมแล้วก็ผลแห่งการปฏิบัติตามศีลตามธรรมนี้จะ ทำผลให้รุ่มร่มเย็นเป็นสุขอบอุ่นภายในครอบครัวกระจายไปในวงงานต่างๆแล้วทั่วประเทศไทย จะเป็น เมืองที่เบาขึ้นด้วยกองทุกข์เอาขึ้นด้วยความสุขเบาด้วยความสุขเบาด้วยความสุขความทุกข์จะค่อยระงับดับลงไปนี่ความเห็นของหลวงตาบัวจึงขออยากเรียนเชิญพี่น้องทั้งหลายให้หันหน้าหันตาตั้งหน้าตั้งงานมาปฏิบัติตัวเองความบกพร่องจะไม่อยู่ในพระไตรปิฎกจะอยู่ในตัวของเราทุกคนทุกคน พระไตรปิฎกท่านชี้เข้ามาหาตัวของบุคคลเรา ใครบกพร่องที่ไหนให้พยายามแก้ไขดัดแปลงอย่างนี้ไป เข้าชั่วหน้าเขาแล้วเมืองไทยเราไม่ต้องถามหาเรื่องความสุขจะเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรวมหัวกันแล้วเกิดทั่วเมืองไทยเรา นี่คือความสุขเกิดขึ้นจากการปฏิบัติอันนี้เป็นอันดับหนึ่ง พระพุทธเจ้าชี้ลงทางภาคปฏิบัติปริยัติเมื่อศึกษาเราเรียนได้ยินได้ฟังมาแล้วให้ไปปฏิบัติกำจัดสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายตามที่ท่านสอนไว้นั่นสอนไว้คือปริยัติ มาปฏิบัติตนเองแก้ไขตามปริยัติที่ท่านสอนหรือว่าแบบแปลนแผนผังเรียกแต่ปริยัติ แล้วก็ปฏิบัติตัวตามนั้น ตามนั้นตามนั้นแล้วจะค่อยเบาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะอืมปฏิเวทคำว่าปฏิเวทคือผลของงานที่เราทำลงไป เรียกว่าปฏิเวทหัดแก้วแล้วแปลว่าความรู้แจ้งอืม ในธรรมที่ตนปฏิบัติจากปริยัติที่ศึกษาเราเรียนมาแล้วปฏิบัติตามนั้นทำนั้นผลจะเป็นความสงบร่มเย็นสงบร่มเย็นตัวเองก็ชุ่มเย็นภายในจิตใจนี่เรียกว่าปริยัติ นอกจากนั้นจะรู้เห็นธรรมในแง่ต่างๆขึ้นเป็นลำดับลำดาเริ่มตั้งแต่กิเลสขาดออกไปจากใจขาดไปจากใจธรรมแผ่กระจายขึ้นมาเป็นความสุขขึ้นมาพร้อมกับธรรมที่แผ่กระจายออกไปแล้วนั่นแหละเรียกว่าปฏิเวทปฏิเวท เป็นผลรู้จากใจตัวเองรู้จากใจตัวเอง แล้วก็เป็นผลจนหาที่ต้องติไม่ได้ จากปริยัตินี่สำหรับพวกเราเรียนปริยัติ จากครูจากอาจารย์ไม่เหมือนครั้งพุทธกาล แล้วผลจะปรากฏขึ้นเรื่อยๆต้องขออภัยนะพูดไปเรื่อยหลงลืมไปเรื่อยนะสัญญาตัดเรื่อยนะขาดไปเรื่อยเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นนะพูดจะเอาจริงเอาจังมันตัดขาดตัดขาดไปเลย นี่ผลผลเรื่องความปริยัติการศึกษาเราเรียนมา เราเรียนมาเพื่ออะไร ก็เอา เราเรียนมาเพื่อแก้ตัวเองชี้เข้ามาหาตัวเอง หลักวิชาทุกด้านของธรรมก็ดี ของโลกก็มีเข้ามาหาตัวของเราทั้งนั้นแหละ นำมาปฏิบัติผลจะปรากฏขึ้นเรื่อยๆแล้วจะสมชื่อสมนามกับเราเป็นชาวพุทธนะเวลานี้ชาวพุทธเรามันมีแต่ชื่อนะ ส่วนมากเป็นอย่างนั้นนะ ตั้งใจปฏิบัติจริงๆให้เห็นผลประจักษ์ประจักษ์กับตัวเองแล้วนำประกาศสอนให้คนอื่นได้รับความสุขความเย็นใจไปด้วยนี่มีน้อยมากทีเดียว อะไรก็แล้วก็มีแต่วัตถุ ไปคำไปเกาอยู่วัตถุนั่นไม่ได้มาเกาตัวหมัดที่มันกัดให้กันคันอยู่ในหัวใจคือกิเลสนั่นเลยนะ กิเลสตัวตัวมันทำให้คัน อยู่ในนี้ถ้ามาแก้ตรงนี้แล้วจะสมชื่อสมนามว่าพุทธศาสนาสอนสัตว์โลกนะอืมไม่ได้สอนให้เป็นงมเงาเกาหมัดข้างนอกนะ เนี่ยที่เรา ควรเตือนเตือนซะบ้างสิ ให้รู้เรื่องรู้ราวนะ ตำราที่ไหนนี่เกลื่อนไปหมดแต่มันไม่สนใจปฏิบัติตัวให้เป็นไปตามตำรับตำราที่มันถึงเลอะเลอะเทอะไม่สม ศักดิ์ศรีกับศาสนาที่มีวัตถุเครื่องกราบไหว้บูชาเป็นขวัญใจแล้วนำตัวน้อมเข้าสู่ธรรมปฏิบัติตัวเองตามนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเวลาเนี่ย มันมีแต่คัมภีร์ใบลานไปที่ไหนเต็มอ้าวพระพุทธรูปพระพุทธเจ้านี่ก็เกลื่อนไปหมดเลยนี่ มันไม่ได้สนใจไปสร้างพระพุทธรูป สร้างพระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างตัวเองสิ เพราะว่าทำก็เอาพิมพ์ขึ้นไปฟาดนึงกี่พระไตรปิฎกฟาดลงมาสุดท้ายรวมมันสามเล่มเป็นเล่มหนึ่งนี่แล้วใครจะไปแบกได้หนังสือถึงสามเล่มมาเป็นเล่มหนึ่งแล้วตั้งแต่เล่มบางๆมันขี้เกียจจนจะตายแล้ว พูดตรงๆอย่างนี้นี่เรียกภาษาของธรรมพี่น้องนายจำมานะเอาเหตุผลไปจับกันอย่างนี้ล่ะ แล้วเกิดประโยชน์อะไรสามเล่มสี่เล่ม เนี่ยหาเหตุผลมาที่ไหน เล่มเดียวเล่มเดียวมันก็พอแล้วเอามาอ่านด้วยความสนใจสนใจเล็กๆน้อยๆไปไหนติดตัวไปด้วยติดย่ามไปด้วยติดถุงไปด้วยก็ได้ ตั้งใจปฏิบัติขัดข้องตรงไหนเปิดคัมภีร์ออกมาดูเคยคัมภีร์คือแปลน แปลนบ้านแปลนเรือนแปลนมรรคผลนิพพานอยู่ในนั้น ในศาสนาแปลนบ้านเป็นเรือนดังที่เขาสร้างมาแล้วนะเขาสร้างตามแปลนเป็นยังไงสำเร็จขึ้นมาเป็นบ้านเป็นเรือนตึกรามบ้านช่องใหญ่โตขนาดไหนขึ้นมาจากแปลนจากแปลน อันนี้ก็เหมือนกันไม่เหนือแปลนแห่งศาสนธรรมของพระเจ้าได้เลยในสภาวธรรมทั้งหลายที่มีแดนโลกธาตุนี้เต็มอยู่ในแปลนคือศาสนาของพระเจ้าทั้งหมดแล้ว มันบกพร่องจากพวกเราที่จะปฏิบัติตามแปลนที่ถูกต้องดีงามเพื่อความเป็นที่มงคลแก่ตนนี้บกพร่องมากนะพวกเรารู้สึกว่าบกพร่องมากทีเดียว เพราะฉะนั้นประเทศที่ไหนประเทศที่ไหนเราจึงได้เตือนเสมอเตือนเสมอเพราะฟืนไฟมันไปเกิดไปจากกิเลสกิเลสตัวทำลายแปลนเข้าใจไหม ถ้าแปลนพระเจ้า ทำไว้แบบไหนได้สอนไว้อย่างไรกิเลสจะเข้าไปลบไปลบไปลบแล้วก็เอาตั้งแต่ความจำปลอมขึ้นมาให้โลกได้เชื่อเชื่อแล้วก็วิ่งตามมันกองทุกข์ก็ไหลเข้ามาไหลเข้ามาโลกอันนี้ตรงไหนที่มีความสุขเอามาอวดสักหน่อยนะ อย่าไปอวดพระเจ้าเอามาอวดหลวงตาบัวนี่ก็ได้เวลานี้หลวงตาบัวยังไม่ตายเอามาอวดแล้วหัวใจดวงนี้กับโลกทั้งหลายเอามาอวดกันดูที่หนักหลวงว่าอย่างนี้นะอืมฟังที่ท่านทั้งหลายฟังเอา สอนจริงสอนจังทุกอย่างแล้วปฏิบัติมาถึงจนถึงขั้นจะสลบสลายไม่สลบสลายแล้วก็บอกไม่สลบสลายบอกว่าเราไม่เคยสลบสลายแต่เฉียดตลอดอืมเฉียดเรื่อยเรื่อยพระพุทธเจ้าถึงขั้นสลบสลายท่านฟังที่เราไม่ได้ถึงขั้นนั้นแต่เอาผลตามอำนาจวาสนาบุญญาภิสัมพันธ์ของเราเราถือเป็นหนูตัวหนึ่งก็มาเถอะนะหนูตัวนี้ก็เต็มตัวของหนูหางมันก็มี หัวมันก็มีหูมันก็มีอืมขี้มันก็มีเยี่ยวมันก็มีเหมือนคน ช้างทั้งตัวมันก็มีแบบเดียวครบกันหมดแล้วจะไปมีอันไหนว่ายิ่งอย่างกว่ากัน หนูก็เป็นหนูเต็มตัวเนี่ยอันนี้ความรู้ก็เต็มตัวที่ปฏิบัติมาเต็มกำลังความสามารถอะไรขัดต่อธรรมจะรู้ทันทีทันทีไม่อวด นอกจากไม่พูดเท่านั้นแหละ เพราะมันเกี่ยวกับภายนอกเรื่องของเจ้าของขัดตรงไหนแก้ทันที เรื่องคนอื่นแทนที่จะแก้มันผูก สอนที่ควรที่จะเป็นมงคลกลับเป็นเสนียดอะไรขึ้นแก่ผู้ฟัง ไปเสียไม่เกิดประโยชน์เพราะงั้นท่านถึงว่าพูดบ้างไม่พูดบ้างรู้เท่าไหร่ก็พูดควรพูดก็พูดไม่ควรพูดไม่พูดไม่นอกจากว่าเป็นประโยชน์นอกเป็นโทษแก่ผู้ฟังอีกอืมอย่างพูดอย่างนี้เราก็ไม่ได้เชื่อ ว่าจะเป็นไปตามแนวทางที่เรานำมาสอนเพื่อความถูกต้องนี่ หรือไม่ประการใดนะเราก็ยังไม่ได้เชื่อนะหัวใจกิเลสมันฝังมันคอยโต้ตอบอยู่ภายในนะมันไม่เชื่อว่าไงสิ่งใดที่มันเชื่อก็คือเรื่องที่จะพาให้จมคือเรื่องลบล้างความจริงนั่นแหละ อะไรที่เป็นลบล้างความจริงก็คือความจำปลอมไปลบล้างความจริงมันก็ปลอมไปตามกิเลสเสียไม่ใช่เรื่องเรื่องราวอะไร เรื่องนี้ศาสนาของเรามันมีแต่คัมภีร์นะ ฟังทุกคน คัมภีร์อยู่ตามนู่นนะนะอยู่ตามตู้ตามหีบคัมภีร์ใบลานที่ว่านะมันไม่อยู่ในคัมภีร์คือหัวใจคนตามที่เจ้าประทานสอนเอาไว้มโนปุพังคมาธรรมา มโนเศรษฐามโนมายา ทำทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานสำเร็จแล้วด้วยใจดีชั่วสำเร็จแล้วด้วยใจทั้งนั้นมัน ท่านสอนลงไปที่นี่ให้แก้ตรงนี้แก้ตรงนี้มันไม่มาแก้คัมภีร์นี่นะคัมภีร์ตัวมหาภัยตัวเองทำมหาภัยแต่ตัวเองสร้างแต่บาปแต่กรรมเต็มตัวแล้วยังไปสร้างระบาดสากกระจายให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนนี่ทำไมไม่พากันแก้กันคัมภีร์ตัวนี้นะ คัมภีร์ตัวนี้เป็นตัวอาละวาดใหญ่ ทั่วบ้านทั่วเมือง นี่อยู่ทุกกับทุกผู้ทุกคนไม่มากก็น้อย ให้แก้คัมภีร์นี่บ้างที่พระเจ้าสอนให้แก้คัมภีร์นี่นะ หายุ่งตั้งแต่สิ่งภายนอกไม่เกิดประโยชน์อะไรถ้าสิ่งไหนไม่คันเราไปเกา ถ้าคันไม่ยอมเกา ให้มันหายคันบ้างถ้าเกาถูกคันมันก็หายคัน เกาที่ไม่คันก็ยิ่งถลอกปอกเปื้อเพิ่มความคันความเจ็บปวดจะร้อนไปอีกเลอะเทอะไปหมดทั้งตัวเลยกลายเป็นหมาขี้เรื้อนไปเลยนะมันเป็นอย่างนั้นนะเกาไม่ถูกที่คันไปอย่างนั้น ขอพี่น้องหลายนำแปลนของพระเจ้าที่สอนไว้แล้วนั่นแหละคือแปลนแห่งมรรคผลนิพพานแปลนบุญแปลนบาปอย่างนั้นหมด ให้นำไปพิจารณาแก้ไขดัดแปลงตัวเองอย่ายุ่งตั้งแต่ภายนอกจนเกินไปไปที่ไหนที่ไหนเห็นตั้งแต่สิ่งก่อสร้างทำไปแล้วมันมันทำง่ายนะที่ทำไปแล้วก็ทิ้งไว้ทิ้งไว้ไปเจ้าของก็เป็นอะไรไม่สนใจถือว่าได้สร้างพระพุทธรูปเอาแค่นั้นแหละ อืมสร้างตัวเองพระพุทธเจ้าที่สอนอย่างเด็ดขาดสร้างลงตัวเองเนี่ยไม่ได้ให้สร้างพระพุทธเจ้าอะไรเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้เคารพธรรมยิ่งกว่าเคารพองค์ศาสดานะพระองค์ไม่ได้เคารพพระองค์ยิ่งกว่าเคารพธรรม ถ้าลงธรรมตรงไหนพระเจ้ากราบพระพุทธเจ้าไม่ทรงกราบอะไรในสามเดือนโลกธาตุกราบแต่ธรรมอย่างเดียวฟังที่นะ อืมพระพุทธเจ้าเคารพธรรมด้วย นี่เราก็ให้เคารพธรรมทำอยู่กับตัวของเราคำที่ใหญ่อยู่นี่ให้มาแก้ตรงนี้บ้างนะอย่าพากันเรื่อยๆร่อนๆไปที่ไหนโอ้ยมองดูมันถ้าเป็นตาบอดบอดมานานแล้วนั่นเนี่ยมันอดดูไม่ได้ใจสักเหมือนอย่างใจแตกแล้วนะมันอดดูอดคิดอดฟังอดที่นี้พิจารณาเรื่อง เขาเรื่องเราไม่ได้นะอืมทีนี้เมื่อมันมาเกี่ยวข้องถึงโอกาสที่จะพูดก็พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังจะบ้าง ให้พากันแก้ไขจะแปลงแปลงของเราจะใหม่แปลงของเรานี่แปลงมันถูกต้องตัวของเราเนี่ยมันไม่ถูกท่านบอกแปลงได้อย่างหนึ่งมันไปทำอย่างหนึ่งสร้างขึ้นมาบอกว่านี่ไปสร้างวัดสร้างวาหรือว่าไปสร้างที่หอภาวนานะไปที่ทำที่ภาวนานะมันไปสร้างโรงสุราขึ้นแล้ว นั่นแทนมันเป็นงั้นนะเดี๋ยวนี้ อืมอย่างที่เราเคยพูดนะ ที่หลวงปู่ท่านสอน ไว้เอาธูปอะไรปัก จุดธูปจุดเทียนปักไหว้วอน ดังที่เขาเขียนการ์ตูนไว้นั่นน่ะ ศาลเจ้าพ่อใหญ่อยู่ข้างบนมีสายโยงระยางลงมาเขาทำเป็นการ์ตูนไปเห็นเป็นคติธรรมดีๆมากเพราะฉะนั้นจึงเอามาพูดเสมอนี่แหละความเสื่อมของคนเข้าใจไหมแล้วหลวงปู่ท่านมองเห็นที่กำลังจุดธูปจุดเทียนไหว้วอนอยู่แล้วทำอะไรล่ะหลาน เป็นทุกข์อะไรเหรอโอ๊ยเป็นทุกข์มากปู่เป็นทุกข์เพราะอะไร เป็นทุกข์เพราะทำปฏิบัติตามปู่สอนนั่นแหละว่างั้นปู่สอนว่าไง ปู่สอนให้ให้มีความปรารถนาน้อยแล้วไปทำยังไงมันมันถึงเป็นทุกข์ล่ะไปมีเมียน้อยอย่างเห็นไหมมันเสือกไปอย่างนั้นน่ะพวกเนี้ยมันเสือกไปอย่างนั้นบอกให้มาสร้างนี่มันไปสร้างนั่นเพียง มันไปมีเมียน้อยมดตายเลยหลวงปู่ก็มีแต่เฮ้อตอนนั้นมดตาย มดตายอืมมันเป็นอย่างนั้นนะมันเสือกไปอย่างนี้ เวลานี้กิเลสมันตีออกนอกลู่นอกทางให้พี่น้องหลายทราบนะ ตีตลอดเวลานะกิเลสคลื่นใหญ่มากยิ่งหนาแน่นขึ้นทุกวันทุกวันนะเวลานี้ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะถึงอ่อนใจที่ ไปที่ไหนจะพอที่จะดึงจะสุดได้บ้างก็ต้องเทศนาว่าการเกี่ยวกับทางด้านศีลด้านธรรม เฉพาะอย่างยิ่งด้านจิตตภาวนาตัวนี้ตัวดิ้นตัวดีตีตัวนี้ลงพอตัวนี้สงบแล้วจะสงบหมดโลกตัวนี้พา ให้วุ่นวายเนี่ยเขาไม่มีอะไรแล้วกินผ้าอากาศตัวนี้ไปยุ่งเขาแล้วที่ แล้วก็เอามายุ่งตัวเองคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ยุ่งจนตัวเองเนี่ย ตัวนี้ตัวสำคัญให้ระงับตัวนี้ลงไป จะค่อยสงบสบายเย็นไปพอตัวตัวยุ่งหรือขาดสะบั้นไปหมดไม่มีความทุกข์หมดโดยสิ้นเชิงคือตัวนี้เองเป็นตัวสร้างกองทุกข์มากน้อยนั่นมันเป็นอย่างนั้นนะพูดจริงๆนะเราไม่ได้พูดด้วยความโอ้อวดพูดออกมาจากหัวใจจริงๆที่ได้ปฏิบัติมา ไปที่ไหนจนตรงธรรมสังเวชก็มีปองก็ปองไปงั้นแหละเราไม่ได้มีทุกข์กับสิ่งนั้นเราไม่ได้สร้างทุกข์เราจะมีอะไร ก็เห็นแต่กองทุกข์ที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยความเพลิดความเพลินไม่รู้เนื้อรู้ตัวนั่น นี่แหละพวกนี้พวกไฟพวกฟืนไฟคือการสร้างบาปสร้างกรรมนี่คือสร้างฟืนไฟเผาเจ้าของด้วยความเพลิดเพลินลืมเนื้อลืมตัวที่ทำจับเข้าไปที่เกิดความสลดสังเวชโอ้ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยหนาขนาดนี้เท่านานั่นฟังที่ละ ฟังแล้วยังพวกนี้นะที่พูดอยู่เวลานี้หรือเราไปพูดให้นรกอเวจีที่ไหนฟังก็พวกที่มันจะไปนรกอเวจีเนี่ยสอนอยู่เวลานี้อย่าไปพระพุทธเจ้าสอนตรงไหนให้ฟังบ้างนะถ้าอยากมีเครื่องยึดเครื่องเกาะพึ่งเป็นพึ่งตายได้ให้ฟังเสียงพระพุทธเจ้าฟังเสียงกิเลสตรงได้ด้วยกันทั้งนั้น กิเลสเนี่ย ไม่มีละใครแล้วว่ากิเลสสนังกถามนี้แต่ตัวกิเลสสนังกถามนี้มันติดอยู่ในใจจำเป็นในต้องไปเรียกหาวะเนี่ย มันก็อย่างนั้น วันนี้ก็ เราพูดมาย้อนคำมาหาอันนี้ละอันนี้หลวงตายังไม่ได้เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยละ เนี่ยพูดจริงๆแต่ว่าค้านหมดทั้งผู้เกิดความดำริขึ้นมาก็เรียกว่าค้านหมดเลย อืม ไม่ค่อยเกิดประโยชน์อะไรแต่ทำไว้ก็ขอให้กราบไว้รีบพระไตรปิฎกใหญ่นะเท่านั้นเลย ไม่มีอะไร ดูตัวเองทั้งวันนี้มันแก้ตัวเองตลอดวันยกขึ้นเรื่อยนี่ มันสำคัญอยู่ตรงนี้นะอยู่ที่ไหนมันก็มีพระไตรปิฎกไปหายกยอขึ้นมาสามตู้สามหีบสามพระไตรปิฎกมาเป็นพระไตรปิฎกเดียว ตั้งแต่เล่มยองบางมันก็ไม่อยากอ่านหนังสือธรรมะแล้วฟาดพระไตรปิฎกสามตู้มาใส่ตู้เดียวมาเป็นเล่มเดียวให้พากันมาแบกกันหมดทั้งจังหวัดระนองก็ไม่มีใครมาแบกแม้เด็กก็ไม่มาอย่าว่าผู้ใหญ่เลยนะไอ้ผู้ที่มาหาเนี่ยยิ่งชั่วขี้เกียจใหญ่นี่ไม่ไม่แบกเลยนะนี่นะพระครูเดชพระไตรปิฎกนะแล้วสร้างเร็วดีนะจะชี้เขาดู เจ้าของไม่สนใจปฏิบัติใครจะยกขึ้นมาอ่านเพราะว่าเราจึงไม่เห็นด้วยอย่างนี้ภาษาธรรมฟังเอานะ นี่ภาษาธรรมต้องพูดอย่างโกงไปโกงมาไม่โกงไปมาไม่เรียกว่าธรรมตายใจไม่ได้ต้องโกงเป่งเป่งไปเลยจึงเรียกภาษาธรรมเรื่องกิเลสปิ้นป้อนหลอกลวงร้อยสันพันคมต้มตุ๋นสัตว์โลกไม่มีใครเกินกิเลสนั่นธรรมพระเจ้าไม่เคยมีที่ต้มตุ๋นกิเลสไม่มี มันมีแต่ด้านการก่อการสร้างการยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่มีที่จะแก้ไขแต่แปลงตัวเองสมเป็นชาวพุทธบ้างสิอย่างนั้น มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายนักยิ่งกว่าการพินิจพิจารณาแก้ไขดัดแปลงความผิดที่อยู่กับตัวเองนี่ไปออกไปเป็นลำดับนี่อย่างนี้เป็นประโยชน์นะให้พากันไปปฏิบัติอย่างนี้ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านไปที่ไหนท่านไม่เห็นแบกพระไตรปิฎกไป เป็นยังไงถึงในสรณังคัจฉามีพวกเราพวกเราที่บ้านใดเรือนใดมีแต่หนังสือธรรมะแต่มันไม่สนใจอ่านมันก็ ล่องครวญครางอยู่ในบ้านในเรือนต่อหน้าพระไตรปิฎกที่อยู่ในบ้านมันนั่นแหละมันไม่เกิดประโยชน์อะไร เราสงเคราะห์โลกเราสงเคราะห์มามากต่อมากจนกระทั่งไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวตลอดมาอย่างนี้นะแต่เราสงเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลดังที่พูดนี้อะไรสมควรไม่สมควรบอกตามเหตุตามผลเรียกว่าธรรม อันไหนไม่สมควรบอกไม่สมควร อันไหนสมควรก็บอกดังที่ว่าให้แก้ตัวเองนี่สมควรอย่างยิ่งให้พากันไปแก้ อันนี้สมควรอย่างยิ่งเป็นอันดับหนึ่งเลยเจ้า ให้แก้ตัวนี้ อืมก็มีเท่านั้นแหละอย่าให้ว่าไงอีกล่ะ